โอ้โห ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Apex Legends ครับผมโอ้โห งามประการตาจริงๆ โอ้โหแล้วมีหนึ่งตี้ข้างบนหัวเราแล้วดูจากทรงแล้ว เราจะได้ไฟเลยนะครับผม เอาละน่าจะดูเดือดน่าดูนะ โอ้โห
The All-Father blesses me with sight of enemies and their traps.
บอกเลย อื้อหือหูแตกแน่กูวันนี้ มีคนลงมาแถวนี้ครับ
Contact.
และประเด็นคือ
Making contact here.
โอ้โหเป็นตี้เลย
Reloading.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแบบนี้เก็บก่อนได้เลยไหม ขอเช็คก่อนสแกน
Scanning the area.
โอ เค ขึ้นไปบนหนึ่งครับ
Fire down.
ข้างล่างหนึ่งกำลังลงมาหนึ่ง
Contact.
Reloading.
Contact.
Making contact here.
เออ
Reloading.
Opening fire.
reloading
Enemy.
Beginning ring countdown.
ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้า
Eyes on sharks. We're outside the next ring.
เออ สวยเพื่อน
Battery here.
เป็นไง เป็นไง เก็บสวยครับ แหลมเลย แหลมเลย เหมือนข้างหน้าจะมีนะแถวแถวนู้น
Recharging my shields.
อะ
Shield battery here. Give me a sec.
แกไปกัน
Scanning the area.
เอ้ย ไม่มีหรอ บ้านะ มันต้องมีอีกดิ มันจะมีแค่ตัวเดียวไม่ได้นะทุกคน ถ้าจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่สุดๆ นี่ก็คือแบบแน่นอนครับว่าเป็นเกมที่สุดๆ จริงๆ นะครับผม ผมไม่ได้โม้นะบอกเลยก่อน ถ้าเกิดใครอยากมาเล่นนะครับ Apex Legends ก็บอกเลยว่าสุดยอด สุดโขยทีเดียวเชียว เฮ้ยหลัง เข้าหลังเข้า
Opening fire. Enemy down.
Scanning the area. My ultimate.
Contact.
ขวามี
The All-Father blesses. Trust in the All-Father.
Five.
Contact. Battling the enemy.
อะไร
Down the hostile and Scotty.
อะไรน้อง
Heads up. Dropping the pain.
ต้องมีอีกเปล่า
Scanning the area. Scanning the area.
อ๋อโอเคมีแค่นี้ก็เสร็จดี โอ้โหดูเพื่อนดูเพื่อน โอ้โหยังจัด
Scan.
ขอเช็คหน่อย มีอีกไหมไม่มีเหรอจริงจังไหมเนี่ย ต้องมีอีกดิ
Contact.
อือหื
Reloading.
อจัดก่อนเลยละกัน
Okay, please clap.
Warning, ring movement in progress.
ไม่มี หรอ
Shield battery here.
ปืนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Barrel stabilizer here.
นะ
Level three.
แต่ไม่เป็นไร
Enemy down.
Scanning the area.
Care package being delivered.
ไม่มีเลย หายไปไหนกันหมดน่ะเฮ้ยมีตี้ว่ะ
Sending out my decoy.
มีตี้จริง
Making contact here.
เช็ค
Whoa, we got another squad here.
โอเคล่วงหนึ่งครับ
Battling the enemy.
Enemy down.
Enemy down
Reloading.
Reloading เออ Opening fire
Reloading. Battling the enemy.
เอาดิ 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 น็อกดิ น็อกดิ มีตัวนึง มีตัวนึง
Scanning the area. Contact.
เออ น็อกอีกตัวนึง มีตัวนึง มีตัวนึง แถว นี้แหละแถวนี้แหละ
Go down. Ultimate's off cooldown. Who wants to see a shield battery here? Check your sectors.
Contact. Battling the enemy.
อะไรเก็บหมด เฮ้ยเอาว่ะอย่าง มันอ่ะ
My ultimate's ready.
เก็บไปสี่ทุกคน เฮ้ยเราบอกเลยว่าสไนตัวนี้คือแบบเดือดจัด โอ้คือเมื่อกี้ผมหาไม่เจอเลยนะ
Shield battery here.
มันมี คนยิงมาว่ะ
Recharging shields.
My ultimate is ready. The hunt begins.
เดี๋ยวแป๊บนึง
Reloading.
ขอเก็บกระสุนกัน
Shield battery here.
Shield battery here
Recharging my shields.
โอเคเพื่อน อุ้ยเหลือสิบตีแล้วอ่ะ มีตัว
Scanning the area.
สแกน
Battling the enemy.
อะไรอะไรน้อง
Reloading.
เออ น้องมาจากไหนเนี่ยน้องแบบต้องเอากล่อง
Medkit here.
Reloading.
ไหมพี่นะ มันจะโดนลาดว่ะโดนลาดกล่องไหมเนี่ยฮัลโหล เออเออเออไม่ให้ไม่ให้บอกเลยไม่ให้
Reloading.
Sending out my decoy.
อย่าด้วยว่ะ
Shotgun bolt here. Level three.
ช่วยกันแล้วโบเฮีย
Reloading.
โอเค
Reloading.
Battling the enemy.
เออ
Battling the enemy. Contact.
เออเกมหนึ่งตี้ว่ะสุดยอด
Reloading.
Reloading.
อ๋อคือถ้าเกิดใช้สโคปนี้มันจะต้องแบบเล็งอย่างนั้นเหรอเฮ้ยผมไม่ค่อยชอบเลยอะ
There's another squad. They're attacking.
Reloading. I'm the kill leader. Ready for bear.
Opening fire.
Scanning the area.
เอาไปก่อนแล้วกัน
Recharging my shields.
เตรียมตัวน้องเดี๋ยวเจอพี่เลย
Check your sectors. Another squad is incoming.
Reloading.
มาแล้ว
Whoa, squad here.
Contact. Down the hostile and Scotty.
เออ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Scanning the area.
แกน
Battling the enemy.
อะไร
Reloading.
Opening fire.
เออวิ่งไปตายเนี่ยน้อง วิ่งแบบนี้ก็ตายสิครับ อ่าเตรียมเตรียม
Trails. Extended heavy mag here. Level three.
ข้างหลังจะมีตัวปะเนี่ย
Got an extended energy mag here.
ขอเช็คหน่อย
Level three.
Sending out my decoy.
ไม่มีครับ เฮ้ยวิ่งไปตรงนั้นเราจะไปเจอกับ อะไรอะเสียงอะไร
Battling the enemy.
โอ้โหเสียงนี่ ไง
Opening fire. Reloading.
Scanning the area.
Scanning area
Reloading.
อะไร
Tango down. Reloading.
Battling the enemy.
อ่าเก็บหมด
Reloading.
หลังเข้าหลังเข้า
I could use some help.
อะไรมันคืออะไรอ่ะคือเรา
I'm the kill leader. Ready for bear.
คือฝั่งตรงข้ามมาใส่อันนี้เหรอ
Firing.
Contact.
เดี๋ยวนะเพื่อนโดนยิงเหรอ อ้าวโดนยิงตายก็ไม่บอกฮัลโหล
Okay, whoa, they just...
ดึงดึงดึง
Evo shield here. Level three.
เออ ดึงไป
Extended heavy mag here. Level three.
Reloading. Just gotta patch myself up.
Reloading.
เอาเปิดกันแล้วเหรอ
My ultimate is ready.
เฮ้ย
The hunt begins.
บอกเลย
Tango down.
ของดีแบบนี้ต้องจัดละครับ
Reloading.
ไลล่า
Trust in the Allfather.
โห มด ปีศาจ และสแกน
Scanning the area.
เลดิ้ง
Ring movement in progress.
ในจังหวะนี้ โอ้โห เกมหมด
Reloading.
สวย
Making contact here. Reloading.
เอา ไว้
Care package being delivered. Ring countdown.
Opening fire. Reloading. Enemy down.
แหม ยิงกันมาเลยนะ
Died. I guess that was the last one.
ไอ้เหี้ย ยิงมันเกิน แล้วผมไม่ได้ยิงเลยอ่ะ โอ้ my god เอาละครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับ Blood Hunt นะครับ หรือว่า
The day is mine.
จะบอกว่าเป็นนินจาก็ไม่เชิงนะ แต่ว่ามันก็ตระกูลนั้นนะครับผม เอาละครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะผมก็ Apex Legends ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่แอปพลิเคชัน iOS แล้วก็ Android ได้แล้วนะครับ ก็ใครอยากมาเล่นเพื่อความมันนะครับ ก็มาเล่นกันได้เลยนะครับ ก็เหมือนกับใน พี ซี ยู นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ พี ซี ยู พี ซี เป๊ะๆเลยนะครับผมนะฮะ แต่ว่าจะเล่นยากนิดนึงครับ ถ้าเกิดใครมาเล่นครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเกมอะไรนั้นก็ติดตามชมได้เลยผม บ๊ายบายครับ